ว้าพี่อ้อมพี่แก
อะไรคะ
ผมเพิ่งรู้ว่าคลิปไอ้ปื้มคนดู9 ล้านไส้กรอกอีสาน
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นตอนนี้มันดังกว่าผมแล้วเหรอ
คุณปื้มเขาดังกว่าคุณแมนตั้งนานแล้ว
ต้องกดให้มันต่ำลงฉันจะไปทำลายไส้กรอกมันให้หมดเพื่อให้มันไร้ชื่อเสียงสิ้นชื่อล้อเล่นล้อเล่นมันยิ่งดังผมก็ยิ่งรวยดิดีแล้วไปทำให้มันสิ้นชื่อทำไมผมจะทำไส้กรอกอีสานให้ปื้มเองครับ
โอ้ ทำเองเหรอคะ
ผมจะทำให้มันดังกว่านี้อีกผมไปเจอสูตรจากเชฟอินมาพี่ไปซื้อของให้ผมหน่อย
บ้าแมมไปซื้อของกัน
ผมอยากให้เขากิน ASMR ฝีมือเชฟมาแน่
ถึงตลาดแล้วค่ะเราจะมาซื้อหมูไปทำไส้กรอกอีสานเองค่ะ
คุณแมนนี่นะลงทุนจริงๆเลยจะทำไส้กรอกอีสานเองเลยนะพี่อ้อม
เดี๋ยวนี้เขาเปย์สุดๆเอาหมูบดมันน้อยโลครึ่งค่ะได้มาแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อผักต่อกันได้แล้วพริกคุณปื้มชอบเยอะๆเดี๋ยวซื้อผักไปให้แก้มเลยค่ะกลับไปทำกัน
นี่ครับผมจะม้วนไส้กรอกอีสานเองกับมือ
โหทำไมเก่งขนาดนี้อ่ะคุณแมน
ม้วนม้วนโอเค
ทำเก่งขนาดนี้เนี่ยเก๋ สุดยอด
<laughs> หลังจากทำเสร็จแล้วเราจะเอาไปอบกันอันนี้ผมใช้แป้งปอเปี๊ยะเวียดนามในการทำนะครับใส่หม้ออบกันครับ
โอ้โห จบสวยงาม
เสร็จแล้วครับไปผมจะเอาไปเสิร์ฟปึ้มมาแล้วเฮ้ยปัง
โอ้โห
ฉันจะขอชิมก่อนหนึ่งคำ
โอ้ทำเองเหรอคะเนี่ย
ใช่
มีคนชวนพี่แมน ASMR หลายคนมากเลย
ขอกินเลยนะ หิวมาก ว้าวมันชอบ
อะไรไหม
อร่อยมากนี่ฉันขอ10 ล้านวิว
เอาล้านวิวไปก่อนได้ไหมคะคนคะใครอยากดูคลิป ASMR ไปดูได้ที่ช่องปื้มสุกัญญานะคะหรือใครอยากให้พี่แมนทำ ASMR กับปื้มพิมพ์มาเลยค่ะ
ไม่เอา
ลองดู ใครอยากดูพิมพ์มาเลยนะคะ
10 ล้านวิวฉันถึงจะมา
โอ้โห